สวัสดีครับเกษตรบ้านนอกแต่เมื่อวานครับ วันนี้มาใส่เบ็ดเขียดเหมือนเคยนะครับ โอ้หลังนี่ยังกินนี่ โอ้โหงูนะครับ โอ้เขียดหนึ่งน้อยอยู่ งูกิน หลังนี้เหรอ นี่ก็ถ้าจะจะเดียวกันนะครับ งู เจ้าอย่างมางูหนัก เดี๋ยวขออนุญาตแกะ ทายเงียก่อนนะครับเนาะเปลี่ยนเงียก่อน บ่ไหวงู เอองูจดไปสองหลังนะครับจี้ ติดกันกัน จดถึงกู โอ้นี่ตีกินมาได้ เปลี่ยนเงียก่อนครับ ครับ หลังจากงูมาสองหลังเนาะ <coughs> นี่ป่าครับ โอ้สวยอยู่ <laughs> ตัวบพ่อใหญ่ถงนี้นะครับ รุ่นเนี้ยรุ่นกำลังให้ ลื่นเลิกเหียกะ โอ้ถ้าจะเลิกเดี๋ยวแกะป่าก่อนครับ ติดนี่เห็นตัวแล้วครับ โอ้ยบอกกินเนี่ยก้า เบ็ดอยู่บนไป มันไปติดอะไรยังนะ อ๋อ ติดแปลกๆ เบ็ดถ้าจะสวดปลาขึ้นมาบน อ๋อเหลือยังน้อยเดียว ปลาจริหอก มันน่าจะกินเขียดได้เลยนะครับ <laughs> น้อยก็เอานะครับปลาเหมือนกันนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเงียก่อนครับ <coughs> ได้มาเห็นหนึ่งแต้มแล้วนะครับ ตัวนี้ใหญ่น้อย ลืมบอกไปนะครับกำลังใส่แล้ว นี่ย่างกลับนะครับ หมานอยู่พอได้อยู่นะครับตีเงียร้อนจัดหลายอะ แสดงว่าป่ามีอยู่ครับ ล้อลบล้อพอหลบค่ำมาเนาะ เดี๋ยวใจไปเรื่อยๆกันครับ <laughs> ถ้าจะหมานอยู่วันนี้ แก้ป่าก่อนครับ ครับหลังจากกลับมาจากไซเบ็ดนะ ก็มาทำอาหารนะครับ ฝนตกเปี้ยมดนะครับ น้ำแวด กอไผ่บนห้างเนี่ย วันนี้ก็มาสองคนเหมือนเดิมครับ รอบตะกี้ก็ได้ห้าตัวเนาะแต่ตัวบ่ใหญ่นะครับ แต่ผมเนี้ยได้ตัวใหญ่ ได้สามตัวนะครับ ตัวใหญ่ อ่าบรรยากาศนะครับ เนี่ยรถไถมาถนนบดีนะครับ เดี๋ยวขอทำกับข้าวก่อนครับ สุกแล้วครับ เดี๋ยวจะแห้งกินข้าวก่อนเนาะวันนี้ เงียบ่มีครับ เดี๋ยวจะได้ไปส่องเขียดอยู่ มาครับกินด้วยกันครับ ปลาเผา อันนี้เผาแต้นะครับดำคิริ <laughs> อ่ามาครับลุยครับ ได้ตัวแล้วครับ ตาย เดี๋ยวแก้ก่อนครับ นี่ได้เห็นตัวครับ หลังจากที่ ใส่ใจมาหลายหลังเนาะ กำลังมาปะนี่ครับ <laughs> เอาครับหมานมันนะครับ เดี๋ยวแก้ก่อน ได้นี่ตัวแล้วครับ ลงหวันหลุมบน นะครับหันตัวแล้วครับ เดี๋ยวเอาก่อนเนาะเดี๋ยวจะลูดครับ ได้นี่ตัวแล้วครับ สวยงาม ตัวแค่น้อยครับ สี่ห้าตัวซะแล้วนี่โอ้โห พอบ่ไข่ไทยนะครับ <laughs> เดี๋ยวแก้ก่อนครับ ครับ หลังจากกลับมาถึงบ้านสรุปผลงาน ได้หลายอยู่ครับ นี่เป็นปลาตาย รวมๆแล้วก็น่าจะได้สัก หกโลอยู่ครับหกเจ็ดโลเนาะ เดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนครับ นี่ก็ใกล้จะแจ้งแล้วเนาะ คลิปนี้เอาไว้ต่ออีกก่อนครับ สวัสดีครับ